เปิดภาพนาทีอุบัติเหตุที่จังหวัดระยองนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นยามค่ำคืนครับมีรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งน้องเป็นเด็กชายอายุ สิบสาม ปีขี่มาด้วยความเร็วจังหวะนั้นมีรถกระบะกำลังจะเลี้ยวขวาพุ่งชนน้องอย่างจังเลยครับ โอ้โหหวาดเสียวจริงๆผู้ชมเอาไปดูภาพอีกสักครั้งหนึ่งจากกล้องหน้ารถกระบะครับขับมาทางตรงกำลังจะเลี้ยวขวาแล้วน้องขี่รถมอเตอร์ไซค์มาแล้วไม่เปิดไฟหน้ารถด้วยนะคือตอนแรกมีรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเนี่ยขี่ผ่านไปก่อนคันนั้นเปิดไฟเห็นชัดเจนแต่รถของน้องผู้ประสบเหตุเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้เปิดไฟหน้ารถ
อืม
แล้วจังหวะที่รถกระบะคันนี้จะเลี้ยวขวาเนี่ยจังหวะนี้เลี้ยวขวาปุ๊บน้องมาทางตรงขับเลนสวนมาชนเขาอย่างจัง น้องเนี่ยนะครับพุ่งมาบนฝากระโปรงหน้ารถเลยอยู่จุดนี้เลยครับผู้ชมนอนอยู่กระโปรงหน้ารถกระบะจุดนี้พ่อค้าแม่ค้าชาวบ้านพูดถึงอุบัติเหตุบอกว่าเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งเลยกับถนนสายนี้ยิ่งช่วงกลางคืนนะมันมืดอ่ะมันเปลี่ยวมากไฟฟ้าส่องสว่างไม่ทั่วถึงขับรถกันมาถ้าเกิดไม่ระวังเนี่ยเกิดอุบัติเหตุแบบนี้บ่อยครั้งจริงๆอย่างเคสนี้คนเจ็บเป็นเด็กชายอายุ
ค่ะ
สิบสาม ปีครับก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์มานะชาวบ้านฉันบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเก็บร้านอยู่ได้ยินเสียงท่อไอเสียรถมอเตอร์ไซค์ดังสนั่นมาแต่ไกลเลย
อื้อฮือ
ก่อนจะมีเสียงเนี่ยพุ่งชนกันดังมากเลยนะครับหลังเกิดเหตุกู้ภัยเข้าช่วยเหลือน้องพบว่าน้องเนี่ยหมดสติแล้วก็ไม่มีชีพจรแล้วคือตอนนั้นเนี่ยน้องยังมีสติอยู่นะนอนอยู่บนฝากระโปรงรถกระบะเนี่ยนะครับแล้วหลังจากนั้นน้องก็หมดสติกู้ภัยต้อง
อืม
ซี พี อาร์ ระหว่างรอรถพยาบาลมารับแต่แรงกระแทกที่รุนแรง น้องเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับส่วนคนขับรถกระบะคู่กรณีก็ช็อกสิครับเจอเหตุการณ์แบบนี้เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ไม่ได้หนีไปไหนรอตำรวจมาที่เกิดเหตุครับ
โอ้โหเร็วทุกอย่าง
โหเร็วมากค่ะ
เร็วมากครับ
เมื่อวานจะเสียงเอ๊ะตุ่มเลยอะค่ะ
แล้วตัวน้องก็คาอยู่บนรถใช่ไหม
ค้างอยู่ที่ครับ
ใช่ค่ะ บนไอ้ฝา
เนาะ
บนฝากระโปรงเลย
กระโปรงรถ ใช่อยากให้ระวังมากๆเพราะว่ารถใหญ่ก็มาเร็ว มันเป็นเนินอะมาเร็วแบบว่าไม่ไม่เคยผ่อนกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
ตรงนี้บ่อยครับหลายศพไอ้แยกเนี้ยครับพี่
เราไฟตรงเนี้ยค่ะเมื่อคืนน่ะ
หลายศพ
ก็ดับด้วยค่ะ
เลย
มันมืดด้วย เรายังไม่แน่ใจว่ารถมอเตอร์ไซค์อ่ะ เมื่อคืนอ่ะมีไฟหน้ารถหรือเปล่า
อีกหนึ่งอุบัติเหตุที่ปราจีนบุรีค่ะ รถจักรยานยนต์แซงรถที่ชะลอตัวเนี่ยคุณผู้ชม แล้วก็พุ่งชนกับรถสามล้อไฟฟ้าที่ออกจากซอยกระทันหันคุณผู้ชมดูนะ เนี่ยจังหวะเนี้ย มาแล้วโอ้โห ชนกันทันทีเลย เนี่ยแล้วสภาพคือรถสามล้อไฟฟ้าเนี่ยล้อหลังซ้ายหลุดออกจากตัวรถกระเด็นไปไกลประมาณสิบเมตรนะใกล้ๆก็พบรถจักรยานยนต์สีฟ้าแล้วคนขี่เป็นนักศึกษาบาดเจ็บที่สะโพกนะน้องบอกว่าผมเบรกไม่ทันจริงๆครับส่วนคนขี่รถสามล้อไฟฟ้าเป็นหญิงสูงอายุค่ะขาเจ็บมีแผลถลอกก็ได้มีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนำตัวส่งโรงพยาบาลรักษาต่อไปค่ะ
ตำรวจอยู่ระหว่างการตรวจสอบภาพจากกล้องหน้ารถนะครับใช้เป็นหลักฐานในการสอบสวนและก็จะแจ้งข้อหากับผู้ที่เกี่ยวข้องตามกฎหมายต่อไปครับ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ